สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ในบทที่ หนึ่ง สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียววันนี้นะครับ เราก็จะเรียนกันในเรื่องการจัดรูปนิพจน์ให้อยู่ในรูปอย่างง่ายนะครับ การจัดรูปนิพจน์ให้อยู่ในรูปอย่างง่ายเนี่ยจะใช้สมบัติแจกแจงเข้ามาช่วยนะครับ สมบัติแจกแจงนะครับ ก็มีดังนี้ก็คือ A คูณอยู่กับวงเล็บ b บวก c นะครับ เราจะแจกแจง a เข้าไปนะครับ ก็จะได้ a คูณอยู่กับ b บวก แจกแจง a เข้าไปเป็น a คูณอยู่กับ c นะครับอ่าหรือว่า a คูณอยู่กับวงเล็บ b บวก c นะครับ ก็จะเท่ากับ a คูณ b บวกกับ a คูณ c นั่นเองนะครับ เราจะแจกแจง a เข้าไปในคูณในพจน์ต่างๆนะครับอ่าตัวอย่างนะครับ การกระจายนิพจน์โดยใช้สมบัติแจกแจงนะครับ ข้อแรก ห้า คูณอยู่กับ x บวกหนึ่งนะครับอ่าห้าคูณอยู่กับ x บวกหนึ่งเราก็จะแจกแจง ห้า เข้าไปในวงเล็บนะครับ ก็เป็นตัวแรก ห้า คูณอยู่กับ x นะครับ แล้วบวกอ่าตรงกลางเป็นบวกนะครับ เราก็ใส่บวกไว้อ่าบวกกับ ห้า คูณกับหนึ่งนะครับ ห้า คูณกับหนึ่งพจน์ต่อไป ห้า คูณ x ก็คือ ห้า x ห้า คูณกับหนึ่งก็คือ ห้า นะครับ ดังนั้นเราก็จะบวกต่อด้วย ห้า นั่นเองนะครับอ่าเราก็จะได้แล้วนะครับ ห้า คูณอยู่กับวงเล็บ x บวกหนึ่งเนี่ย เขียนให้อยู่ในรูปอย่างง่ายก็คือ ห้า x บวกห้า นั่นเองนะครับ ข้อต่อไปข้อสองนะครับ ลบสี่คูณอยู่กับวงเล็บ สาม y บวกแปดนะครับอ่าลบสี่คูณอยู่กับวงเล็บ สาม y บวกแปดเนี่ย เราก็จะแจกแจงลบสี่เข้าไปนะครับ กับพจน์ตัวแรกนะครับ ก็คือลบสี่คูณอยู่กับ สาม y นั่นเองนะครับ แล้วตรงกลางนะครับ ตรงกลางเป็นเครื่องหมายบวก เราก็จะใส่เครื่องหมายบวกไว้นะครับอ่าบวกด้วยอะไรล่ะ บวกด้วยพจน์ลบสี่คูณกับแปดนั่นเองนะครับ จากนั้นเราก็คิดเลขนะครับ ลบสี่คูณกับ สาม y ก็จะเท่ากับลบ สิบสอง y ลบคูณบวกเป็นลบนะครับ ต่างกันเครื่องหมายเป็นลบ บวกกับลบสี่คูณแปดนะครับ เท่ากับลบสามสิบสอง เราก็จะได้เท่ากับลบสามสิบสองนั่นเองนะครับ เพราะว่าลบบวกเจอลบเป็นลบนะครับอ่าอันนี้ก็คือจะได้เขียนให้อยู่ในรูปอย่างง่ายก็คือลบ สิบสอง y ลบสามสิบสอง นั่นเองนะครับ อ่าตัวอย่างต่อไป สิบ คูณอยู่กับวงเล็บแปดลบ x นะครับ อ่า เราก็จะแจกแจงสิบเข้าไปถูกไหมพจน์แรกก็จะเป็นแจกแจงสิบเข้าไปหาแปดนะครับก็จะเป็นสิบคูณอยู่กับแปด ตรงกลางนะครับเครื่องหมายเป็นลบเราก็จะใส่ลบไว้นะครับจากนั้นแจกแจงสิบเข้าไปในพจน์ถัดไปก็คือ x นะครับก็จะเป็นสิบคูณอยู่กับ x นั่นเอง สิบคูณแปดนะครับได้แปดสิบ ลบด้วยสิบคูณอยู่กับ x นะครับก็คือ สิบเอ็กซ์ นะ เราจะนิยมนำตัวแปรขึ้นนะครับนำพจน์ที่เป็นตัวแปรขึ้นอย่างนี้เป็น สิบเอ็กซ์ นะครับเราก็จะสลับ สิบเอ็กซ์ มาไว้ข้างหน้าลบด้วย แปดสิบ นั่นเองนะครับ ดังนั้นสิบคูณอยู่กับวงเล็บแปดลบ x เนี่ยเขียนให้อยู่ในรูปอย่างง่ายก็คือ สิบเอ็กซ์ ลบแปดสิบ นั่นเองนะครับ ต่อไปข้อที่สี่ เศษหนึ่งส่วนสองนะครับคูณอยู่กับวงเล็บหนึ่งลบ สามเอ็กซ์ นะครับ เราก็จะทำการแจกแจง เศษหนึ่งส่วนสองเข้าไปนะครับ เจอตัวแรกก็คือหนึ่งนั่นเอง ก็จะเป็นเศษหนึ่งส่วนสองคูณอยู่กับหนึ่งนะครับและตรงกลางเป็นลบนะเราก็ใส่ลบไว้นะครับตรงกลาง จากนั้น นำเศษหนึ่งส่วนสองนะครับแจกแจงพจน์ถัดไปก็คือ สามเอ็กซ์ นะครับ อ่าก็จะเป็นเศษหนึ่งส่วนสองคูณอยู่กับ สามเอ็กซ์ นั่นเองนะครับ จากนั้นคูณให้เรียบร้อย เศษหนึ่งส่วนสองคูณหนึ่งก็คือได้เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองลบอยู่กับเศษหนึ่งส่วนสองคูณกับ สามเอ็กซ์ นะครับเราก็จะได้เป็น เศษหกส่วน สองเอ็กซ์ นะครับจากนั้นเราก็เปลี่ยนนะครับให้ ตัวแปรที่มีตัวแปรเนี่ยอยู่ข้างหน้านะครับ ก็จะเป็นลบเศษหกส่วน สองเอ็กซ์ นะครับบวกกับเศษหนึ่งส่วนสองนั่นเอง ดังนั้นเราก็จะได้ว่าเศษหนึ่งส่วนสองคูณอยู่กับวงเล็บหนึ่งลบ สามเอ็กซ์ นะครับเขียนให้อยู่ในรูปอย่างง่ายก็คือลบหกส่วน สองเอ็กซ์ บวก เศษหนึ่งส่วนสองนั่นเองนะครับ อ่าอันเนี้ยจบแล้วนะครับแบบแรกก็คือแจกแจงเข้านะ ต่อไป จัดรูปนิพจน์ให้อยู่ในรูปอย่างง่ายนะครับเราสามารถใช้สมบัติการแจกแจงนะครับแบบกลับได้นะครับก็คือจากเนี้ย จากที่ตอนแรกนะครับ จากที่ตอนแรกนะครับเราเป็นอย่างนี้ใช่ไหม A คูณอยู่กับวงเล็บ B บวก C เราจะทำด้านนี้ให้เป็นด้านนี้นะครับ ต่อไปเราจะทำกลับคืนนะครับเราก็จะทำ A คูณ B บวกกับ A คูณ C เนี่ยให้อยู่ในรูปของ A คูณอยู่กับวงเล็บ B บวก C นะครับทำยังไงล่ะไปดูตัวอย่างกันนะครับ ตัวอย่างแรกก็คือ สามเอ็กซ์ สามเอ็กซ์ บวกกับ สี่เอ็กซ์ นะครับ สามเอ็กซ์ บวก สี่เอ็กซ์ เนี่ยเราก็จะทำการนำ x นะครับไปไว้นอกวงเล็บ นำ x ไปไว้นอกวงเล็บแบบนี้ แล้วก็นำที่เหลือนะครับนำพจน์ที่เหลือมาบวกกันนะครับ ก็จะเป็นสามบวกสี่ สามบวกสี่ก็จะเท่ากับเจ็ดนะครับ เจ็ด x นะครับ x ตรงท้ายอย่าลืมนะ ดังนั้น สาม x บวก สี่ x นะครับ เขียนให้อยู่ในรูปอย่างง่ายก็คือ เจ็ด x นั่นเองนะครับ แบบนี้นะ สาม x บวก สี่ x เท่ากับ เจ็ด x นะครับ ต่อไปข้อที่สอง สิบ m บวกกับ หก m ลบ m นะครับ สิบ m บวกกับ หก m ลบ m เนี่ย ก็จะเท่ากับ สิบ บวกกับ หก ลบ หนึ่ง m นะครับ ก็คือนำ m แต่ละอันเนี่ย เห็นไหม m ของแต่ละตัวเนี่ย มาไว้ข้างหลังนะครับ แจกแจงออกมา และนำพจน์ที่คูณอยู่กับ m นะครับ มาทำการดำเนินการกันก็คือบวกลบคูณหารนะครับ บวกลบคูณหารให้เรียบร้อย อ่า ที่อย่าลืมที่ซ่อนไว้นะครับ ที่ไม่มีตัวเลขมันก็คือหนึ่งนั่นเองนะครับ ต่อไป เราก็นำมาบวกใช่ไหม สิบ บวก หก ได้ สิบหก สิบหก ลบ หนึ่ง ได้ สิบห้า ดังนั้น สิบ m บวก หก m ลบ m เขียนให้อยู่ในรูปอย่างง่ายก็คือ สิบห้า m นั่นเองนะครับ ต่อไปข้อสาม สิบหก x ลบ สี่ x ลบ สิบ บวก สาม นะครับ อันเนี้ยเราก็จะดึงตัวแปรนะครับ ที่เหมือนกันออกมา ดึงตัวแปรที่เหมือนกันออกมาก็คือ x นะครับ ดึงออกมาข้างนอก แบบนี้นะ อ่า ก็จะได้เป็น สิบหก ลบ สี่ คูณอยู่กับ x นะครับ ทำไมถึงไม่ดึง สิบ กับลบ สิบ กับ สาม ด้วยล่ะ เพราะว่ามันไม่มี x นะครับ มันไม่มี x อยู่ข้างหลัง เราก็ดึงออกไม่ได้นะครับ เราก็เลยนำอันเนี้ยมาคิดอีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็เป็นลบสิบบวกกับสาม ลบสิบบวกสามก็เท่ากับลบเจ็ดนะครับ อ่า นักเรียนอย่าลืมไปทวนการบวกลบจำนวนเต็มด้วยนะครับ สิบหก ลบ สี่ x นะครับ ก็จะได้เท่ากับ สิบสอง x อ่ะ แล้วก็ลบเจ็ดเหมือนเดิมนะครับ ลบเจ็ดเอาไว้เหมือนเดิม ดังนั้น สิบหก x ลบ สี่ x ลบ สิบ บวก สาม เขียนให้อยู่ในรูปอย่างง่ายก็คือ สิบสอง x ลบ เจ็ด นั่นเองนะครับ ต่อไปข้อสี่ทำเหมือนเดิม แต่เป็นเศษส่วน อ่ะ เศษหนึ่งส่วนสอง x บวกกับเศษหนึ่งส่วนสี่ x ลบกับ x นะครับ อ่ะ เราก็จะทำการดึง x นะครับ ไปไว้ข้างนอก ดึง x ไปไว้ข้างนอกเลยนะครับ อ่า ดึง x ไปไว้ข้างนอก แล้วก็นำที่คูณอยู่กับ x เนี่ยมาบวกลบกันนะครับ มาบวกลบกัน ก็คือจะเป็นเศษหนึ่งส่วนสองบวกกับเศษหนึ่งส่วนสี่ลบด้วยหนึ่งนะครับ ที่ไม่มีเลขนะอย่าลืมนะมันเป็นหนึ่งนะครับ จากนั้นบวกลบเศษส่วนเราก็จะทำส่วนให้เท่ากันก่อนใช่ไหม อ่าโดย นำเศษหนึ่งส่วนสองนะครับไปคูณกับสองทั้งเศษทั้งส่วนมันก็จะเป็นส่วนสี่ ส่วน ลบหนึ่งนะครับแล้วก็นำสี่ไปคูณทั้งเศษและส่วนก็จะได้ส่วนเท่ากับสี่นะครับจากนั้นบวกลบกันเลย สองบวกหนึ่งเท่ากับสาม สามลบสี่เท่ากับลบหนึ่งนะครับเราก็ได้เป็นลบหนึ่งส่วนสี่ x นะครับ ดังนั้น เศษหนึ่งส่วนสอง x บวกเศษหนึ่งส่วนสี่ x ลบ x เนี่ยเขียนให้อยู่ในรูปอย่างง่ายก็คือลบเศษหนึ่งส่วนสี่ x นั่นเองนะครับ อ่าช่วงอธิบายแบบกันเองนะครับครูจะอธิบายเทคนิคง่ายๆนะครับให้ เราจะจัดรูปอย่างไรให้ง่ายนะครับ เขาบอกว่า ตัวแปรเดียวกันนำค่าคงตัวมาบวกลบกันได้เลยนะครับ ตัวแปรเดียวกันนำค่าคงตัวมาบวกลบกันได้เลยทำยังไงล่ะ ตัวอย่างแรกนะครับ สอง เอ ลบ a เห็นไหมว่ามันเป็นตัวแปรเดียวกันนะครับเราก็นำค่าคงตัวมาลบกันได้เลยนะครับมาบวกลบกันได้เลยอันนี้เป็นการลบนะครับ ก็นำมาลบกันเป็นสองลบหนึ่งแล้วตามด้วยตัวแปรนะครับตัวแปรก็คือ a นั่นเอง สองลบหนึ่งเท่ากับหนึ่งนะครับหนึ่งคูณอยู่กับ a ก็คือ เขียนให้อยู่ในรูปอย่างง่ายก็คือ a นั่นเองเพราะว่าหนึ่งเขาไม่นิยมเขียนกันนะครับ ต่อไปข้อสอง สิบห้า เอ็ม บวก เจ็ด เอ็ม ด้วยนะครับ เจ็ด เอ็ม ลบ m นะครับ เราก็จะนำ ค่าคงตัวนะครับมาบวกลบกันก็คือสิบห้าบวกกับเจ็ดและลบด้วยหนึ่งนะครับสิบห้าบวกเจ็ดและลบด้วยหนึ่งจากนั้นคูณอยู่กับตัวแปรนะครับตัวแปรก็คือ m นั่นเอง สิบห้าบวกเจ็ดได้ยี่สิบสอง ยี่สิบสองลบหนึ่งได้ยี่สิบเอ็ดนะครับยี่สิบเอ็ดคูณอยู่กับ m ก็จะเขียนให้อยู่ในรูปแบบนี้ก็คือ ยี่สิบเจ็ด เอ็ม นะครับต่อไปข้อสาม สิบเอ็ด สิบเอ็ด x นะครับบวกกับ ห้า x บวกเจ็ดลบสี่นะครับ เทคนิคเขาบอกว่าตัวแปรเดียวกันนำค่าคงตัวมาบวกกันใช่ไหม ตัวแปรเดียวกันก็คืออันไหนที่เป็น x นะครับเราก็จะนำมาบวกกันนั่นเอง อ่ะอันนี้ก็จะเป็นสิบเอ็ดบวกกับห้าคูณด้วย x นะครับสิบเอ็ดบวกกับห้าคูณด้วย x แล้วเจ็ด เจ็ดกับลบสี่เนี่ย เรานำมาคิดอีกส่วนหนึ่งนะครับเพราะว่ามันไม่มีตัวแปรที่เป็น x ต่อท้ายใช่ไหม อ่าดังนั้นเราก็จะนำมาคิดอีกส่วนหนึ่งนะครับ เจ็ด ลบสี่เท่ากับสามนะครับ แล้วก็บวกด้วยสาม อ่า สิบเอ็ดบวกห้าเท่ากับสิบหกนะครับ สิบหก x อ่า เราก็จะได้เขียนให้อยู่ในรูปอย่างง่ายก็คือ สิบหก x บวกสามนั่นเองนะครับ อ่า ง่ายๆเลย ท่องไว้ ตัวแปรเดียวกัน นำค่าคงตัวมาบวกลบกันได้เลยนะครับ ย้ำว่าต้องเป็นตัวแปรเดียวกันเท่านั้นนะครับ อย่างเช่น สิบเอ็ด x บวกกับ ห้า เอ็ม อย่างเงี้ย บวกกันไม่ได้นะครับ อันเนี้ยไม่ได้นะ อ่ะ สรุปนะครับ การจัดรูปนิพจน์เราสามารถทำได้โดยใช้สมบัติแจกแจงนั่นเองนะครับ สมบัติแจกแจงก็จะมีดังนี้ก็คืออันนี้นะครับ นี่เลย A คูณอยู่กับวงเล็บ B บวก C เท่ากับ A คูณ B บวกกับ A คูณ C นะครับ อ่า หากมีข้อสงสัยนะครับ ให้นักเรียนสามารถทักข้อความมาสอบถามได้เลยนะครับ อ่า สำหรับวันนี้เนื้อหาก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ คลิปนี้ขอเอาไว้แค่นี้ก่อน สวัสดีครับ